สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นคลิปวิดีโอการสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา รหัส พหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เรื่องการปฏิบัติตนเพื่อให้มีการเจริญเติบโตตามวัยค่ะ ตามตัวชี้วัดที่ พหนึ่งจุดหนึ่ง ปสามทับหนึ่ง ค่ะ อธิบายลักษณะและการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ คุณครูผู้สอน คุณครูธัญดารอดเสียงล้ำค่ะ ก่อนอื่น คุณครูขอแจ้งจุดประสงค์ในการเรียนรู้ให้นักเรียนได้ทราบกันก่อนนะคะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ ข้อที่หนึ่ง บอกวิธีการปฏิบัติตนเพื่อให้มีการเจริญเติบโตตามวัย สอง นักเรียนสามารถปฏิบัติตนเพื่อให้มีการเจริญเติบโตทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสติปัญญาที่เหมาะสมตามวัย ข้อที่สาม นักเรียนเห็นความสัมพันธ์ของการปฏิบัติตนเพื่อให้มีการเจริญเติบโตตามวัยค่ะ นักเรียนเห็นภาพนี้ไหมคะ เกิดอะไรขึ้นกับเด็กน้อยคนนี้ นักเรียนลองพิจารณาดูนะคะ ภาพของเด็กน้อยคนนี้ เราจะพบว่าเด็กน้อยคนนี้ ตัวเล็กมาก แล้วก็ผอมมากด้วย นักเรียนเห็นแววตาของเขาไหมคะ แววตาของเขาไม่ได้บ่งบอกว่าเขากำลังมีความสุขหรือว่ามีความสนุกเลยนะคะ สาเหตุที่ทำให้เด็กในภาพมีลักษณะแบบนี้ นักเรียนว่าคืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ สาเหตุที่ทำให้เด็กในภาพมีลักษณะแบบนี้ก็คือ การที่เขาได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอ จึงส่งผลต่อการเจริญเติบโตของเด็ก ส่งผลให้ร่างกายซูบผอม แขนขาเล็ก ตัวเล็กผิดปกตินั่นเองค่ะนักเรียน แล้วนักเรียนลองพิจารณาภาพนี้ดูสิคะ ระหว่างภาพแรกกับภาพที่สอง นักเรียนว่าเด็กภาพไหนที่ดูมีความสุข แล้วก็เจริญเติบโตตามวัยคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ ภาพที่สองนี้เป็นลักษณะของเด็กที่เจริญเติบโตตามวัย ส่งผลให้มีอารมณ์ที่สนุกสนาน ร่าเริง แล้วก็ดูมีความสุขมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ การที่ ร่างกายเจริญเติบโตตามวัยหมายถึงอะไรคะ การที่ร่างกายเจริญเติบโตตามวัยก็คือ การที่ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ สัดส่วนรูปร่างอาจจะมีการขยายใหญ่ขึ้น รวมถึงระบบอวัยวะภายในในร่างกาย ก็ทำงานได้ดีขึ้นตามวัยด้วยนะคะนักเรียน นักเรียนคิดว่ามีวิธีการปฏิบัติตนอย่างไรบ้างคะ เพื่อให้มีสุขภาพที่ดี คุณครูเชื่อว่านักเรียนมีคำตอบอยู่ในใจอยู่บ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ หรือต้องนอนหลับให้เยอะๆ หรือว่าดื่มนมให้มากๆนั่นเองนะคะ สิ่งที่นักเรียนคิดมาถูกต้องหมดเลยค่ะนักเรียน แต่ว่าคุณครูจะแบ่งเป็นข้อๆให้นักเรียนเข้าใจนะคะ การปฏิบัติตนเพื่อให้มีการ เจริญเติบโตตามวัยนะคะนักเรียน คุณครูก็จะแบ่งด้วยกันมีสี่ข้อค่ะ ข้อแรกก็คือการรับประทานอาหารนั่นเอง นักเรียนเห็นวงกลมๆวงแรกไหมคะ การรับประทานอาหารก็คือต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะ หมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สอง หมู่ที่สาม หมู่ที่สี่ แล้วก็หมู่ที่ห้า ในแต่ละวันนักเรียนจะต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ ทั้งโปรตีน ไขมัน วิตามิน เกลือแร่ ทุกอย่างจะต้องได้ครบนะคะ แล้วก็สมสัดส่วนเลยค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ วงกลมวงที่สองก็คือการนอนหลับให้เพียงพอนั่นเองค่ะ นักเรียนจะต้องนอนหลับให้เพียงพอ เพื่อที่ว่าตื่นขึ้นมา สมองนักเรียนก็จะได้สดใสนะคะ ต่อไปนะคะ วงกลมวงที่สามก็คือการออกกำลังกายค่ะ เราจะต้องหาเวลาสักนิดนึงในการออกกำลังกายนะคะ เพื่อที่ว่าไขมันจะได้ไม่สะสมในร่างกายจนทำให้เราเกิดโรคนั่นเองค่ะนักเรียน ส่วนข้อที่สี่ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการทำจิตใจอารมณ์ให้แจ่มใสแล้วก็ร่าเริงอยู่เสมอนั่นเอง คุณครูจะอธิบายตามข้อนะคะ ให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อที่หนึ่ง การรับประทานอาหาร รับประทานอาหารอย่างไรให้เราได้สารอาหารครบ ก็คือต้องรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่นั่นเองค่ะ การรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ก็จะเพื่อทำให้นักเรียนนะคะ มีทั้งได้สารอาหารที่ไปเสริมสร้างในส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วก็ไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอด้วยนะคะนักเรียน คราวนี้เราลองมาดูกันค่ะ ว่าการรับประทานอาหารอะไรที่เราควรทาน อะไรที่เราไม่ควรทานบ้าง รูปแรกเป็นรูปผักและผลไม้ นอกจากรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่แล้ว สิ่งที่คุณครูเห็นนักเรียน ชอบทำอยู่บ่อยๆเลยก็คือ การที่เราเอาผักเนี่ยออกจากนอกจานใช่ไหมล่ะคะ เพราะว่าเราไม่ชอบกินผักกันเลย บางคนก็จะไม่กินผลไม้เลยเช่นเดียวกัน นักเรียนรู้ไหมคะว่านักเรียนพลาดโอกาสรับสารอาหารดีๆไปแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าสารอาหารหลายๆอย่างอยู่ในผักแล้วก็ผลไม้นั่นเองนะคะ ดังนั้นคุณครูอยากให้นักเรียนหันมาลองรับประทานอาหาร อย่างเช่นผักแล้วก็ผลไม้ดูบ้างนะคะ เพิ่มในแต่ละมื้อวันละนิดก็ยังดีค่ะ เพื่อที่ร่างกายของนักเรียนจะได้รับสารอาหารครบห้าหมู่นั่นเอง รูปที่สองนะคะ ก็เป็นรูปนมนั่นเองค่ะ เห็นไหมล่ะคะ นมมีประโยชน์กับนักเรียนมากๆเลย ทางโรงเรียนถึงได้ให้นักเรียนรับประทานนมในตอนเช้า เพื่อที่ว่าพอนักเรียนได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์ไปแล้ว ในวันนั้นนักเรียนก็จะมีสมาธิในการเรียน แถมยัง ประโยชน์ในนมเนี่ยก็จะมีแคลเซียมด้วยนะคะ แคลเซียมทำให้กระดูกและฟันของเราแข็งแรงนั่นเองค่ะ ต่อไปรูปที่สามก็คือรูปน้ำนั่นเองนะคะ น้ำดื่มที่ดีที่สุดของเราก็คือน้ำเปล่านั่นเองค่ะ แต่คุณครูไม่ค่อยได้เห็นนักเรียนรับประทานน้ำเปล่ากันเลยนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะรับประทานน้ำอัดลมหรือน้ำหวาน ซึ่งนักเรียนทราบไหมคะว่าในน้ำอัดลมหรือน้ำหวานนั้นมีโทษมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าในนั้นเนี่ยมีน้ำตาลจำนวนมาก เมื่อนักเรียนดื่มน้ำเข้าไปแล้ว น้ำตาลเหล่านั้นเนี่ยก็จะไปอยู่ในร่างกาย สะสมในร่างกาย อาจจะทำให้เรา เป็นโรคไขมันหรือเป็นโรคอ้วนได้นะคะนักเรียน ต่อไปข้อที่สองนะคะ ก็คือการพักผ่อนนั่นเอง เราทุกคนนะคะ ควรที่จะพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ นอนพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็อย่างน้อย นอนหลับอย่างน้อยนะคะ ต้องแปดชั่วโมงค่ะนักเรียน เพราะอะไรถึงต้องนอนให้ครบแปดชั่วโมงนะคะ เพราะว่าร่างกายของนักเรียนเนี่ยต้องการการพักผ่อนค่ะ ดังนั้นเมื่อตอนเช้าเราตื่นขึ้นมา จนถึงเย็นเราทำกิจกรรมต่างๆไปมากมาย เราใช้ร่างกายของเราถูกไหมคะ เมื่อถึงเวลากลางคืนก็เป็นเวลาที่ร่างกายของเราเนี่ยจะได้พักบ้างแล้ว การพักผ่อนที่เพียงพอเนี่ยนอกจากที่จะดีกับร่างกายแล้ว ก็ยังจะทำให้จิตใจของเราแจ่มใสตอนตื่นนอนในเช้าวันรุ่งขึ้นด้วยนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะก็คือการออกกำลังกายนั่นเอง การออกกำลังกายดีอย่างไร การออกกำลังกายมีประโยชน์อย่างมากนะคะ เพราะว่าการออกกำลังกายจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อในส่วนต่างๆของร่างกายของเราแข็งแรงค่ะนักเรียน เมื่อเราออกกำลังกายก็จะเกิดการเผาผลาญ ไขมันที่สะสมอยู่ในร่างกายก็จะถูกขับออกมานั่นเองค่ะนักเรียน แล้วเวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยก็เหมือนได้เราเนี่ยได้คลายเครียดไปในตัวด้วยนะคะ กีฬาบางชนิดก็เพิ่มความสนุกให้กับเราค่ะนักเรียน ดังนั้นคุณครูก็อยากให้นักเรียนหันมาออกกำลังกายกันนะคะ ออกกำลังกายเยอะๆ ร่างกายของนักเรียนก็จะได้แข็งแรงค่ะ แล้วรูปร่างของนักเรียนเนี่ยก็จะสมส่วนตามวัยด้วย ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสนั่นเองค่ะ ข้อนี้ดีกับร่างกายอย่างไร และทำให้เราเจริญเติบโตตามวัยได้อย่างไรคะ ข้อนี้มีความสำคัญนะคะนักเรียน เพราะเมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกจิตใจร่าเริงแจ่มใส ความสุขก็จะมีอยู่ในตัวเรา ร่างกายเราก็จะหลั่งสารชนิดหนึ่งออกมาค่ะ ทำให้เรานั้นมีความสุข พอเรามีความสุขเสร็จแล้ว จิตใจมีความสุข ร่างกายก็จะเกิดความสุขไปด้วยค่ะ เพราะว่ากายกับใจจะสัมพันธ์กันเสมอนะคะนักเรียน เหมือนเวลาที่เราป่วย ร่างกายเราป่วย จิตใจของเราก็จะไม่สดชื่น ไม่แจ่มใส แต่เมื่อใดก็ตาม ร่างกายของเราหายป่วย จิตใจของเราก็จะแจ่มใสขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ดังนั้นนักเรียนต้องฝึกควบคุมจิตใจ แล้วก็ควบคุมอารมณ์ของนักเรียนนะคะ ให้เรามีจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรม ปฏิบัติดีชีวีมีสุขค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมนี้ กิจกรรมเราเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ คุณครูจะมีคำชี้แจงให้นะคะ ทั้งหมดมีอยู่สามข้อ ข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนบอกวิธีการปฏิบัติตน เพื่อให้มีสุขภาพดีตามประสบการณ์ของนักเรียนเองนะคะ พร้อมทั้งวาดรูปลงในสมุดค่ะ คุณครูอยากให้นักเรียนวาดรูปลงในสมุดวาดเขียนนะคะ แล้วก็วาดรูปให้ใหญ่ๆ แล้วก็ระบายสีมาให้สวยงามเลยค่ะ ข้อที่สอง เมื่อเสร็จแล้ว คุณครูก็จะสุ่มตัวแทนนักเรียนนำเสนอหน้าชั้น แต่ในสถานการณ์ตอนนี้นักเรียนหลายคนนะคะ ก็ยังอยู่ที่บ้านอยู่ ดังนั้นคุณครูอาจจะมีการสุ่มโดยการใช้โปรแกรมอื่นในการเรียกนักเรียนมานำเสนอแล้วกันนะคะ ส่วนข้อที่สามก็คือใช้เวลาการนำเสนอกิจกรรมละประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ต่อไปคุณครูจะมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ตัวอย่างของคุณครูเพื่อนเนี่ยเขาชอบออกกำลังกายโดยการปั่นจักรยานค่ะนักเรียน ดังนั้นเขาก็เลยวาดรูปตัวเองขี่จักรยาน แล้วก็เขียนว่าวิธีการปฏิบัติตนเพื่อให้มีสุขภาพดีของฉันก็คือออกกำลังกายโดยการปั่นจักรยานนั่นเอง เห็นไหมล่ะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนลองทำดูค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากิจกรรมไหนที่นักเรียนชอบทำมากที่สุดนะคะ เรามาสรุปกิจกรรมกันหน่อยนะคะ สรุปกิจกรรมและทบทวนบทเรียนกัน การปฏิบัติตนเพื่อให้มีการเจริญเติบโตตามวัย สามารถทำได้โดยการรับประทานอาหารที่เหมาะสมค่ะ มีสารอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ รวมทั้งเราจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วย ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะนักเรียน แล้วก็อย่าลืมทำจิตใจให้แจ่มใสเบิกบานนะคะนักเรียน อ๋อ ที่สำคัญนะคะ นักเรียนอย่าลืมดื่มน้ำมากๆด้วยนะคะ เพราะว่าการดื่มน้ำมากๆเนี่ย นอกจากจะช่วยขับความร้อนออกจากร่างกายแล้ว ก็ยังทำให้ผิวพรรณเราสดชื่น แล้วก็สดใสด้วยนะคะนักเรียน เห็นไหมล่ะคะ การที่เรารู้จักการปฏิบัติตนในการรับประทานอาหาร หรือการออกกำลังกาย หรือการนอนพักผ่อน หรือการทำจิตใจให้แจ่มใส สิ่งเหล่านี้นะคะ มีประโยชน์กับเราทั้งนั้นเลยค่ะนักเรียน เพราะว่าจะทำให้เราได้เจริญเติบโตตามวัยของนักเรียน คุณครูหวังว่านักเรียนจะนำประโยชน์ที่ได้จากคลิปนี้นะคะ นำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันค่ะ แล้วก็อย่าลืมบอกความรู้ที่เรามีให้กับคนอื่นๆ ได้รู้ประโยชน์ เพื่อที่จะได้นำไปปฏิบัติให้ถูกต้องด้วยนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลานักเรียนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ